ยังความละวาอีหลี พี่ทางหนาเราอีกตัวหนึ่ง เห็นบ่น่ะบังไฟน่ะ อู้นี่เด้เจ้าเย็บเย็บเย็บ นั่นเลยบังไฟนี่
เห็นไหม
นี่เด้เออนั่นละนั่นละ เฮ้ยทางหนาอีกอู้พี่อุ้ยมีตัวจิลีดแม่ นี่ก็นี่ก็แม่ทางข้างกันเอาเนี่ยนั่นนั่นนั่น
นี่
แม่นวังเด้อเด้อทางหน้าทางหน้าก็มีเด้อ ทางหน้าเจ้านั่นนั่นนั่นบังไฟนั่น อู้อู้หลาย อุ้ยหลายแฮง
ที่ดีแถมจะมา
แม่นอยู่เห็นจิหลีดดำจิหลีดแดงมันจับง่ายอยู่
อยู่กับผมเหมือนหนาใช่ไหม
คันจีน่ายนั่นด้วยกระโดดจับจนเมื่อย สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนมาอีกแล้วมาพอกันอีกแล้ว วันนี้ก็พามาเลาะทงคือเก่าพี่น้อง มาซองหาจิหลีดนะมันไล่คูบน้ำกันเด้อจ้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะมาแล้วมาแล้วเอาวันนี้มาพอกันในวันที่สิบสอง มีนาหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะมันไล่คูบน้ำกันมาตัวแรกแหกมันจ้า <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ไหนบ่ โอ้ยได้นี่ หลายตัวละ โอ้ย โอ้ยโอ้ยผุนไปหาแล้วไปหาแล้วเอาแน่เอาแน่ ผุนน่ะโอ้ยมีแต่จิหรีดตัวเนี่ย พี่น้อง เขาไปไม่มีแล้วก็สิเอาไปได้เอาตัวนี้ก็ โอ้ย บ่ได้อีกแล้วหลายอยู่เอาบ่ทันเป็นไงวะ ผุนอยู่ในหูก็มีพี่น่ะ เห็นแต่ดาก โอ้ย <laughs> รุดแต่มือออกแต่ปองขาด ใช่ล่ะ คือมาไตข่อยละบัดนี้ อุ้ยอุ้ย อุ๊บนี่ ทันบ่ โอ้ย ว่าแต่แง่งเบิ่งบ่บ่ทันจ้อย นี่พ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 ี่น้อง
ไปเลยบ้าน
บ่ทัน นั่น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 ผุนเอาแน่นั่นนั่น
โอ้มีแต่จิริตลอด
อืมนี่นี่เอาตัวนี้ก็ก็ได้นี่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  ก็สิเอาตัวใดจับกับบ่ทัน เต็นนี้ไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาจับเอาพ่อใหญ่
ที่ใด
ว่าสิได้ยังวะ แค่เหี่ยงยังวะเอ้า
มันอะไร
พูด <laughs> เขาเป็นในหู พี่ หลายโผดอะคูบยากพี่น้อง นี่ นี่ โจนโจนโจน โจนมันมัน รุ่นนี้กำลังมันเลยจ้ะพี่น้อง นั่น โว้ย
จริง เขาเป็นหนาเพียง
นั่นเอาเอาเอา
มาหากับ
โอ้ย เสียอีกแล้ว
นี่หมองเขาเลย ผมตัวหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยสองสาม จะเอาได้ประมาณนี้ สี่ โอ้สี่เอาได้ เขาโพ่งเวิร์ดด้วยหนีสอง ตัวเสียสี่ตัวเลยตัวหนึ่ง
เดี๋ยวออกจากหมด
เอาได้ได้ป่ะ ปึ๊บ เฮ้ยโล่งอีกแล้วบ่ได้จ่อย อาด เขาหูไปแล้วมาพออีกตัวหนึ่ง อยู่บ่ อยู่ไกลๆกัน อืมจักสิเอาตัวใด <laughs> อ๋อ สิเอาใดบ่ล่ะพี่น้อง พูด ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ไว้ นี่ อ๋อ นั่นนั่นนั่น โอ้ย หลุดแต่มือ <laughs> พี่ เฮ้ย ออกป้องขาด ดูหูจ่อยลงนี่พี่น้องนั่นนั่นนั่นไปแล้ว เอาตัวนี้ก็ได้จะได้บ่ โผตัวหัน ตัวหันอยู่พี่ ไข่ติ่มทองเลย
หัน
เร็วแห้ง
โดดไปใส่
ยางเลาะเบิ้ง เสียอีหลีบาดนี่ นั่นนั่น สามสี่ตัว ห้าตัว ก็จะเอาตัวได้ละก่อนบาน อืม คุณนะเอ้ากรุบตัวนี้ตัวนี้ก็เต้น อ่ะไปแล้ว ตัวนี้ตัวนึงแรงเขาหูไปแล้ว อ๋อบ่ได้กันดอก มันก็สองตัวสิได้จักตัวตัวนึงแท้ๆ ตัวหนึ่งแรงเขาหูแล้ว ตัวเถิก เขาหูจ้อยมาบ่ทัน ว้าย ใช่ล่ะ <laughs> ตัวนี้เสียจ้อย ตัวหนึ่งอยู่ในหู เล่นเข้าไปพุ่นละ ตัวผู้ตัวผู้
ให้ดู
ดุดมือ ใช่ล่ะไปใช่ล่ะเห็นตัวใหม่ตัวเก่าเสีย สามบ่ ได้บ่
อ้าวบ่ได้เขาโต
ได้บ่ บ่ได้ <laughs> แต่มันอยู่หลายมันบ่ได้ยังวะตัวหนึงตื่นก็ตื่นไปเบิด ได้อยู่บ่
อืมตอนนั้นยัง
เสียจ่อยถ้าจะน้อยจะค่อยขึ้นอีก
อืม
บ่ทันทันอยู่บ่ เอ้าโอ้หลายผุดจะเอาตัวใดผุดน่ะตื่นตัวดอกดองๆอยู่แค่พร้อมหาไหม พี่เห็นแต่ดาก
ตายหมด
น่ะโอ้หลายอยู่เด้ <laughs>
เรียนยังดื้อ
ได้บ่เนาะ ได้บ่เนาะ โอ๊ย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  ก็สิได้จนเหงาพุ่นแล้ว ได้อยู่บ่ ได้อยู่ โอ้ยจะเอาตัวใด เต้นตัวนี้เต้นตัวนั้นก็เต้น เอาไปแล้ว ตัวเพิ่นแค่เต้นไปใส่บุบาทนี่ โอ้ย ทันบ่ ทันอยู่ เฮ้ยล่ะ โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เขาไปนี้จ่อย ปาดปาด มาหาคนคือเก่า อยู่ใจไดบาน นี่พี่ บ่ทันอีกโอ้ยคนละตัว มีมือได้อยู่เสียจ่อยบาดนี่ ใช่ละ โอ้โอ้โอ้ พี่ โอ้ย เขาหูจ่อย บ่ได้บ่บ่ได้ดอก สองสามตัวก็เอาบ่ได้ ใช่ล่ะ โอ้กำลังกินอยู่จิริตจิริต
หาเขากันใส่ไฟเขากัน
ลายบ่ทางพุ่น ลายวะสับจับเอาจับเอา โอ้ยเมื่อได้แล้วล่ะสิเต็มครัวแล้วแม่นบ่ โอ้คือหมานแท้ พุ่นน่ะ เป็นดำๆอยู่แล้ววะ ยังบ่พี่น้องพุ่นน่ะ ข้างใน
ไฟไว้จะถึงงาน
จับเอา เห็นอีกแล้วบ่
แค่ ดีจ้ามาวันนั้นเรามาจะแมง
ทองดำ โอ้ย หัวซัก ตัวอ้วนๆเลย <laughs> โอ้ย เดียนเขาหูจ่อย ไปเบิ้งไปเบิ้งสิหอดใจ จีรีดดำ สปริงหลังตีลังกาสวยงาม พูด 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 ตีลังกาสามตลบ <laughs> โอ้ยได้กินง่ายบ่พี่น้อง บ่แม่นเอาง่ายๆปานใดเด้เนาะจิรีดแบบนี้ นี่เอาได้แล้วล่ะ
นอนอยู่สิ
<laughs> เอาจับเอา หมานอยู่ดอก
นอนในศอก
รีบ ได้อยู่บ่
งานอยู่
<laughs> เสียไปดิ ข้างๆนี่ดิตัวใหญ่อยู่บ่นั่น
หน่อย แม่งเลยที่เจอคือเตาอยู่เลยเดี๋ยว
อ้าตีลังกาสามตลบ ไปแล้วไปแล้ว ใช่ล่ะ พี่ ไปใช่ล่ะ เสียงไปเบิ่ง อยู่ใช่อะพี่น้อง เฮ้ยโอ้นี่เด้นี่เด้ นี่นำเสียงมาแล้ว ใช่ล่ะ ว้ายไหวเฮีย ดำ <laughs> พี่เดพี่เดพี่เด อยู่ในห้องพี่ นั่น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  นั่น นั่นตีลังกาหลังเกี่ยวหลังตีลังกาเกี่ยวหลังสามตลบพุ่นละ ได้แล้ว อืม เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งมันห้องอยู่ไส พูน พูนเหลื่อมๆพูน พี่พี่พี่ สิริ สิได้อยู่บ่ตัวนี้ แล้วลงหู เอาบ่ได้ มายามพี่น้องก่อนนี่ พี่น้องคือเสียงดีแท้หลองลำทำเพลง อืมไอ้ยอ แม่นเปรม อีปูหน่อยก็มี ตัวนึง ตัวนึงลงหูไปแล้ว ปูน้อยหนีบมือ
มีแนวใส่หรือไง
ไปพุ่นละ
น่ะ
ตีลังกาแปดตลบ
จับดูอยู่คือยังบ่ได้
พากันเต้นนี้พุ่นละ ไปทางใดบ่ได้ยินแต่เสียงโดดตุบตับตุบตับ โอ้โห เป็นล่ะ จ้ายอดได้ยอดมันพี่น้อง เหลือขวดก็ใส่ถุงเนาะจ้ะพี่น้องได้หลายเติบเลยจ้ะพี่น้องขันออกจากบ้านก็ได้อยู่ได้กินนี่เนาะจ้ะ พอได้จับพอได้บายใส่ปากใส่ท้องอยู่เอาถ้ามาคลิปนี้จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะจ้ะไปไปสิภาพเมื่อแล้วจ้าสวัสดีค่ะ